ควันขึ้นเลย
อันนี้ก็คือเครื่องสีข้าวนะคะ ทดสอบฝั่งนี้คือฝั่งสีข้าวนะคะมีร่อนด้วยฝั่งนี้ เดี๋ยวเราจะไปทางฝั่ง แกลบกันบ้างอันนี้ก็คือฝั่งอันนี้นะคะทำงานอยู่ นี่เลย มูเล่จะหมุนเฉพาะฝั่งที่เป็น บด แกบนะคะฝั่งนี้ เอาฝั่งข้าวอีกทีฝั่งข้าวอีกที ตอนนี้หยุดแล้วตอนนี้หยุดแล้วทีนี้เราจะมาฝั่งข้าวอีกทีหนึ่ง ฝั่งข้าว มูเล่ก็จะหมุนเฉพาะฝั่งข้าวนะคะฝั่งนี้ก็จะไม่หมุนนะ ฝั่งนี้เมื่อกี้นี่ก็คือเราบดแกบบดรำใส่เข้าไปทางนี้หรือข้างบนก็ได้แล้วก็จะมีช่องสำหรับ เปิดปิด ดึงไม่ออก แน่นไป
ใช่
คลายน็อตก่อน ต้องคลายน็อตก่อน นี่เปิดปิดได้ใส่ได้สองทางทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่างทางนี้ ซึ่งก็ต้องหมุนคลายน็อตก่อน แล้วก็จะเปิดออกได้แบบนี้นะคะ ได้เลย ไหนก็ได้ด้านล่างก็ใส่ได้เหมือนกันก็ปรับ คลาย น็อตของคลาย เปิดขึ้นเปิดลงได้ แต่ว่าขึ้นลงได้ไม่มากนิดหน่อย อันนี้ก็คือฝั่งที่เราไว้บดแกบ บดรำ เข้าไปดูข้างในกัน ข้างในนะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะก็จะเป็นตะแกรงรูเล็กๆแบบนี้ซึ่งจริงๆเราก็จะมีหลายขนาดนะคะให้เลือกใช้แต่ว่าตรงนี้ที่เขาประกอบมาเนี่ยก็คือจะเป็นรูที่ใช้เป็นส่วนใหญ่ถ้าใครอยากได้รูเล็กกว่านี้ก็สามารถติดต่อซื้อได้นะคะซื้อเพิ่มนะ
ข้างในมีใบมีด
ข้างในก็ จะมีใบมีดหมุนปั่นด้วยนะคะแบบนี้เลย โอเคทีนี้มาค่ะ ฝั่งข้าว ก็เหมือนเดิมค่ะข้างบนก็จะมี ตัวเปิดปิด ใส่มากใส่น้อย ทางนี้ แล้วก็ข้าวเนี่ยจะออกมาทางนี้นะคะ ฝั่งสีแดง มีตัวร่อน เมื่อกี้นี้ที่ถ่ายให้ดูเนาะ ก็จะมีตัวร่อนข้าว เม็ดเล็กเม็ดใหญ่นะคะ ถ้าเม็ดเล็กพวกที่แตกก็จะลงข้างล่าง เม็ดใหญ่ก็จะออกทางนี้ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นฝั่งที่แกบออกมา นี่เลย
ถูกไหม
ประมาณนี้นะคะ เขาก็จะมีถุง ไว้สำหรับ ให้แกบออกมาด้วย เป็นผ้า ยาวๆประมาณเมตรกว่าๆนี่นะคะ โอเคค่ะ